สู่ร่างกาย เราก็จะกินอาหารที่ทำให้เซลล์มันเสื่อมไว หมดอายุเร็วมันก็เลยทำให้การสั่งการเนี่ยสั่งไม่ได้ใช่ป่ะทำให้เลือดไปเลี้ยงระบบสั่งการสั่งให้มือขยับเท้าขยับไม่ได้ มันก็เป็นอัมพฤกษ์ก่อน พออัมพฤกษ์แล้วพอทีนี้พอมันเซลล์มันตายถาวร มันก็สั่งไม่ได้เลยก็ต้องเป็นอัมพาตก็ต้องนอนติดเตียง มันก็ สำคัญคือเราจะต้องรู้ว่าพฤติกรรมที่ทำให้เราเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ย มีอะไรบ้างหนึ่งวิธีคิด แบบขี้เกียจ อยู่นิ่งๆไม่ชอบเคลื่อนไหว พฤติกรรมไม่ใช้เซลล์คือเซลล์เนี่ยเซลล์กล้ามเนื้อมัน640 มัด ธรรมชาติสร้างมาให้ใช้เราต้องใช้ทุกวัน แล้วใช้เสร็จเราต้องบำรุงรักษาเราต้องกินอาหารที่ไปชดเชยที่ไปสร้างกล้ามเนื้อแทน ถ้ากล้ามเนื้อเต็ม แล้วก็เรากินอาหารที่สร้างเม็ดเลือดไว้ เลือดไปเลี้ยงเซลล์มีการเปลี่ยนกล้ามเนื้อทุกวัน เราก็สามารถสั่งการได้ทุกวันเราก็ไม่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตแหละง่ายๆถูกไหม ทีนี้เราก็ต้องรู้ว่าอาหารอะไรที่เราจะต้องกินเพื่อไปสร้างเซลล์ กศาสตร์นี้ก็ใช้กินถั่วหกสีกินถั่วยืนต้น นะกินข้าวหกสีกินมะพร้าวกินสมุนไพร กินงาเพื่อไปสร้างหล่อลื่นให้มันร่างกายมันหล่อลื่นเคลื่อนไหวได้ตลอด กินอาหารที่สร้างมวลกระดูกตลอดกระดูกแน่นกระดูกแข็ง กระดูกไม่ฝ่อกระดูกไม่พรุนล้มเองไม่หัก นะก็ ถ้าเรากินแล้วร่างกายมันเปลี่ยนเซลล์ตลอดเวลามีการสร้างเซลล์ตลอดเวลา อัมพฤกษ์อัมพาตประกาศได้เลยว่าเราจะไม่เป็น ชีวิตนี้เราจะไม่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตแต่ก็ต้องกินอาหารที่เป็นไขมันดีด้วย ถ้ากินไขมันเลวไขมันเลวมันไปอุดหลอดเลือดหลอดเลือดสั่งไม่ได้มันก็เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้เพราะฉะนั้นถ้าเรียนรู้ให้กินให้ถูก นะกินให้ถูก มีชีวิตที่คิดให้ถูกใช้ชีวิตให้ถูกเวลาสอดคล้องกับธรรมชาติเราก็จะไม่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตและหายได้ เนาะแค่นี้แหละ